สำหรับน้องๆนะครับ น้องๆหนูๆแล้วกันนะ ผมขอใช้คำนี้นะครับ ละคร ที่ละครไทยที่เคยทำถ่ายทำนะครับผม มักจะเอาพระเอกไปหลบหลังกิ่งไม้เล็กๆนะครับ เพื่อป้องกันกระสุนฝ่ายศัตรูหรือฝ่ายผู้ร้ายตรงกันข้ามนะครับ สวนมา จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ ถ้าจะดูละครให้เป็นความสนุกนะ ผมก็ว่ามันก็ไม่สนุกนะถ้าแบบเนี้ย เพราะเนื่องจากว่าเป็นการสอนผิดๆนะครับ เดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดกัน แต่สำหรับนักกีฬายิงปืนแล้วจะรู้ดีนะครับ ว่ากิ่งไม้แค่นี้ไม่สามารถป้องกันกระสุนที่สวนมาหาเราได้นะครับ อย่าทำตามเด็ดขาดนะครับ และคลิปนี้ผมก็ตั้งใจทำไว้บอกน้องๆหนูๆนะครับผมที่ไม่เข้าใจนะครับอ่าไม่ได้ไปเป็นการล้อเลียนอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะอ่า ก็ ให้ดูเป็นความเฮฮาแล้วกันนะครับผมใช้คำว่าเฮฮานะครับอ่าอย่าลืมติดตาม Uncle A นะครับผมคลิปต่อไปเรากำลังจะทำท่องเที่ยวป่านะครับ ประสบการณ์ความรู้ ในในป่านะครับผม โอเคนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ